สวัสดีครับ ชาวเครื่องเสียงบ้านๆมื้อนี้ร้านพลอยเจริญนะครับ มีสินค้า สองสามอย่างนะครับ มานำเสนอให้พี่น้องเนาะเบิ่ง หลังจากที่ห่างหายจากการทำคลิปไปโดนครับมื้อนี้ก็ได้มีสินค้ามา ให้พี่ให้น้องได้เลือกซื้อกันแล้วนะครับ มีอยู่สองสามตัวนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ มื้อนี้วันฝนตกเนาะบรรยากาศดีๆครับข้างนอกฝนตกกำลังปล่อยๆครับอยู่แถวบ้านผมกำลังเข้าฤดูฝนฤดูใดวะ ฝนตกไปสองสามมื้อแล้วครับ มาครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเขาเบิ่งครับว่า สินค้ามีตัวใดแน่ราคาเท่าไหร่ ครับผม ครับมาเลยครับนี่ครับตัวแรกนะครับจะเป็น อี คิว นะครับ อี คิว อี คิว นี่ครับยี่ห้อมันครับ ยี่ห้อ วาย ไอ ซี เอช นะครับ เขาอ่านไว้ไหนผมก็บ่เข้าใจนะครับ ภาษาอังกฤษเกรดหนึ่งครับ นะครับ ตัวนี้นะครับ สภาพสวยๆเดิมๆนะครับ เป็น อี คิว สไลด์สั่นนะครับ สภาพเดิมๆสวยๆว่าท่านได้ผ่านการซ่อมแซมนะครับ ยังใหม่ๆ ยังใหม่ๆอยู่เลยครับ เด้อ ยังสภาพยังใหม่กิ๊กเลยครับ ใส่งานปกติ ตัวนี้นะครับ ขายอยู่ หนึ่งพัน หนึ่งร้อยบาทนะครับบ่รวมส่งนะครับ ตัวนี้ครับ เสียงดีครับ นี่ครับ ข้างหลัง ข้างหลังจะเป็นหนึ่งสี่นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาท ไม่รวมส่งนะครับ นี่คือ สินค้า ผ่านการใส่งานมา น่าจะงานสองงานนี่แหละครับ พันหนึ่งร้อยบาท อ่ะไปเบิ่งชิ้นต่อไปกันครับ ชิ้นต่อไปจะเป็น ชิ้นต่อไปสิเป็น Power Amp ครับ Power Amp ยี่ห้อนี้เนาะ นี่ Power Amp หกร้อยวัตต์ นะครับ เดิมๆใส่งานปกติ ตัวนี้ หลายๆคลิปที่ผ่านมา เอฟ ซี อาจจะเห็นนะครับว่าผมใส่อยู่เป็นของผมเองนะครับ ตัวนี้ เป็นของผมเอง ผมที่ เปลี่ยนตัวใหม่ก็เลยได้ขายตัวนี้ออกนะครับ เอาไปขับกลาง เออไปขับแหลมก็ได้นะครับขับกลางก็ได้นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ใส่งานปกตินะครับ ตัวนี้ใส่งานปกติ อันนี้คือด้านหลังครับ ด้านหลังเดี๋ยวอันนี้ด้านหลังให้เบิ่งนะครับ พัดลมสองตัวนะครับ ใส่ได้ทั้งแจ็คโฟนแล้วก็ เอ็กซ์ แอล อาร์ แบบสามขานะครับ สภาพ สภาพก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับตัวนี้ เอาไว้แต่ครับแหลมครับกลางได้ครับสำหรับผู้ที่เป็นเลนสามทางอะครับแหลมนะครับ ขับได้ ผู้ที่เล่นสองทางอะครับกลางธรรมดาได้ครับตัวนี้ ตัวนี้ ใส่งานปกติ ผมขายอยู่ สองพันแปดร้อย บาท ราคานี้บ่รวมส่งนะครับ ราคานี้ไม่รวมส่งนะครับ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อ เบอร์โทรผมมาได้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า ศูนย์ สาม เก้า สี่ สี่ หก นะครับ เบอร์นี้ท่าน บันทึกเข้าไปมันนี่เป็นไลน์พร้อมเลยนะครับ ทางที่ดีก็แอดไลน์เข้ามาก็ได้ครับหรือว่าโทรเข้ามาก็ได้เนาะ เสียงเริ่ม เริ่มรั่วแล้วครับ <laughs> บรรยากาศอาจจะเย็นแน่ ก็เลยร่วนๆครับมาเบิ่งชิ้นต่อไปครับ ครับ ชิ้นต่อไปนะครับ เป็นตู้ลำโพงนะครับ ตู้ลำโพงเสียงกลาง สองคูณหนึ่ง สิบสองนิ้วนะครับ สองคูณหนึ่ง สิบสองนิ้ว สองคูณหนึ่ง ตะแกรงเหล็กนะครับ ตะแกรงเหล็ก พับขอบให้นะครับ พับขอบ อันนี้คือรอยพับนะครับ สภาพสวยๆครับ บ่มีบวมนะครับ จุดแขนสามจุดนะครับ สุดแขนสามจุด อันนี้คือ สุดแขนสามารถเอาไปแขวน ตั้งนั่งลานได้นะครับ สุดแขนสามจุด มีอยู่สองใบนะครับ อันนี้คือ ข้างหลังนะครับ เป็น เป็นสุดแขนโรงงานมาให้ครับ ข้างหลัง พร้อมกับสายสเปคคอนนะครับ พร้อมเสียบนะครับ พร้อมใส่ สองใบนะครับ มีอยู่สองใบสำหรับ ผู้เริ่มต้น สิเล่นเครื่องเสียงเนาะ มีตู้เบสอยู่แล้วนะครับ เอาไว้เปลี่ยนตู้เสียงกลางนะครับ สภาพสวยๆครับนี่ สีระเบิดนะครับ อันนี้คือฝุ่นนะครับ อาจจะมีฝุ่น ฝุ่นแน่ แต่ว่าสภาพบ่มีบวมครับ บ่มี บ่มีรอยบวม สภาพสวยๆ พร้อมกับตะแกรงหน้า มีอยู่สองใบครับ ใบละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ผมขายใบละ หนึ่งพัน บาท ราคานี้กับบ่รวมส่งคือกันนะครับ หนึ่งพัน บาท ราคานี้ไม่รวมส่งนะครับ หนึ่งพัน บาท นี่ครับ สองใบครับ สวยๆครับ เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งเนาะ นี่ครับ ข้างๆจะเป็นมือจับแบบนี้ครับ มือจับเหล็ก มือจับเหล็กสีระเบิดสวยๆ ราคาใบละ หนึ่งพัน บาท ราคาราคาส่งนี่เท่าใดผมก็ยังบ่ฮู้นะครับ เดี๋ยวผมสอบถามมาแล้ว ถ้าผู้ใดสนใจนะครับ โทรเข้ามาหาผมหรือแอดไลน์เข้ามานะครับ ผมก็สิได้ถามราคาส่งเขาสิได้แจ้งราคาพร้อมส่งไปเลยนะครับ ผู้ใดอยากได้เนาะติดต่อผมมาได้นะครับ นี่แหละครับสวยๆครับสภาพบ่มีผุมีบวมครับ ใบละหนึ่งพันบาท คู่นี้สองพันบาทนะครับ ราคานี้ไม่รวมส่งครับ ครับเดี๋ยวมาเบิ่งสินค้าตัวต่อไปครับผม ครับสินค้าตัวต่อไปนะครับ คือดอกลำโพงครับ ดอกลำโพง เอ็น พี อี สิบห้านิ้วนะครับ สิบห้านิ้ว ซีรีส์ เอ็ม แอล หนึ่งห้าสี่ศูนย์นะครับ นี่แหละครับ สภาพสวยๆครับ สภาพสวยๆผ่านการใช้งานมาน้อยมากนะครับ เดี๋ยวสิเปิด เดี๋ยวสิหงายหนาดอกให้เบิ้งนี่ครับ สวยๆครับ ตึงๆอยู่ มีอยู่หนึ่งดอกนะครับ ตัวนี้ขายดอกละห้าร้อยบาทครับ ดอกละห้าร้อยบาท มีอยู่หนึ่งดอกนะครับ ผู้ใดสนใจทัก มาทางไลน์เลยเลยครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง ห้า ศูนย์ สาม เก้า สี่ สี่ หก ทักมาได้เลยท่านพิมพ์เข้าไปแล้วมันสิไลน์มันสิเด้งเลยครับ แล้วก็ทักเข้ามา หรือว่าโทรมาหาผมก็ได้นะครับ เด้อครับผมมื้อนี้เอาส่ำนี้เนาะครับ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ทางเบอร์โทรที่ผมให้ไว้นะครับ ขอบคุณครับ